สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทย เรื่อง สุภาษิต สำนวน และคำพังเพย นักเรียนพอรู้จักคำเหล่านี้กันบ้างไหม ถ้า ไม่รู้จักเรามาทำความเข้าใจกับมันอ่าเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ
สวัสดีค่ะน้องๆ
วันนี้เรามาพบกับพี่กระต่ายกับน้องกระตุ่นกันอีกแล้วนะคะ
วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันคะพี่กระต่าย
เราจะมาเรียนเรื่องสำนวนสุภาษิตคำพังเพยกันจ้ะ น้องกระตุ่นรู้จักหรือเปล่า
มันคืออะไรเหรอคะพี่กระต่าย
ถ้าอย่างนั้นพี่จะพาน้องกระตุ่นและน้องๆไปรู้จักพร้อมกันเลยดีกว่า
งั้นไปกันเลย
งั้นไปกันเลย
สำนวน คือ ถ้อยคำในทำนองโวหารที่ใช้สืบทอดต่อกันมานานแล้ว มักมีความหมายในเชิงเปรียบเทียบ และมีความหมายไม่ตรงตัว ต้องผ่านการตีความหรือนำไปประกอบกับเหตุการณ์ต่าง ๆ จึงจะได้เป็นคำสั่งสอนหรือคติเตือนใจที่แฝงอยู่ในสำนวนนั้นๆ สุภาษิต คือ ถ้อยคำที่อาจเป็นหรือไม่เป็นทำนองโวหารก็ได้ อาจมีความหมายตรงตัว หรืออาจต้องนำมาตีความเพื่อให้ได้ความหมายที่แฝงเอาไว้ ซึ่งความหมายนั้นมีใจความเพื่อตักเตือน สั่งสอน หรืออาจเป็นข้อห้ามที่ให้เราระลึกอยู่เสมอ สามารถนำไปเป็นแนวทางประพฤติปฏิบัติในการดำเนินชีวิตได้อย่างดี คำพังเพย คือ ถ้อยคำที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านาน มักมีใจความที่เป็นกลางๆ เพื่อให้สามารถตีความให้เข้ากับเรื่องราวได้ โดยถ้อยคำในคำพังเพยไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องจริง และไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อตักเตือนสั่งสอน แต่ก็มีประเด็นให้ฉุกคิด หรือแฝงไปด้วยคติเตือนใจ ดังตัวอย่างเช่น
กาในฝูงหงส์ หมายความว่า ผู้ที่ต่ำต้อยไม่มีเกียรติ อยู่ท่ามกลางเจ้าขุนมูลนายสูงศักดิ์ ก็รังแต่จะทำให้ตนเองมัวหมอง เพราะถูกดูหมิ่น รังเกียจ เปรียบเสมือนอีกาตัวดำ น่ากลัว น่ารังเกียจ ใครเห็นก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นสัตว์ที่แตกต่างจากหงส์ที่มีขนสีขาวสวยงาม
ดังตัวอย่างประโยคเช่น เด็กชายกะทิซึ่งมีแม่เป็นแม่ค้า ได้เข้าเรียนที่โรงเรียนประจำจังหวัดที่มีแต่ลูกคนรวย คนมีหน้ามีตาในสังคม เด็กชายกะทิจึงถูกคนอื่นมองว่าเป็นกาในฝูงหงส์
กำแพงมีหู ประตูมีตา หมายความว่า การจะพูดหรือทำสิ่งใดที่เป็นความลับ ควรระมัดระวังให้ดี แม้จะดูเหมือนว่าปกปิด ก็อาจมีผู้ล่วงรู้ได้ กำแพงหรือหน้าต่าง เมื่อปิดแล้วจะสามารถบังไม่ให้เห็น หรือได้ยิน แต่อาจมีช่องหรือรู ซึ่งทำให้ผู้อื่นสามารถแอบฟังหรือแอบดูได้
ดังตัวอย่างประโยคเช่น นี่เธอ พูดอะไรระวังหน่อยสิ เดี๋ยวคนอื่นได้ยินเข้า ความลับรั่วไหลหมดพอดี กำแพงมีหูประตูมีตานะเธอ
ขวานผ่าซาก หมายความว่า พูดจาโผงผาง พูดจาตรงเกินไป หรือพูดจาโดยไม่เกรงใจใคร เหมือนนำขวานไปผ่าซากตอไม้ที่แห้งและแข็งจนเกิดเสียงดัง แต่กลับไม่เกิดประโยชน์อันใดขึ้น ซ้ำร้ายอาจจะส่งผลเสียตามมาด้วย
ดังตัวอย่างประโยคเช่น เขามีใจเมตตา แต่ชอบพูดจาแบบขวานผ่าซาก
ฆ่าช้างเอางา หมายความว่า ลงทุนลงแรงทำลายสิ่งของ หรือเรื่องราวสำคัญ เพื่อหวังผลประโยชน์เพียงเล็กน้อย ซึ่งไม่คุ้มค่า เปรียบกับการฆ่าช้างที่เป็นสัตว์ใหญ่ เพื่อนำเอางาของมัน ไปทำเป็นเครื่องใช้หรือเครื่องประดับต่างๆ แต่กลับไม่คำนึงถึงคุณค่าในชีวิตของมัน ว่าสามารถทำประโยชน์อื่นๆ ได้อีกมากมาย
ดังตัวอย่างประโยคเช่น เพียงเพื่อต้องการพื้นที่ทำสวน ชาวบ้านถึงกับเผาป่าเสียหายไปหลายร้อยไร่ ตรงกับสำนวนที่ว่า ฆ่าช้างเอางา
จับเสือมือเปล่า หมายความว่า การแสวงหาผลประโยชน์โดยที่ตนไม่ต้องลงทุนอะไร การจับเสือที่เป็นสัตว์ดุร้าย จำเป็นต้องมีอาวุธและอุปกรณ์ในการจับ แต่ถ้าเราร่วมเดินทางไปจับเสือกับผู้อื่นโดยไปตัวเปล่า เมื่อจับเสือได้ ก็ได้ชื่อว่าเราร่วมจับเสือด้วย จึงเป็นการได้ผลประโยชน์โดยที่ตนเองไม่ได้ลงทุน
ดังตัวอย่างประโยคเช่น กำนันดำเป็นผู้มีอิทธิพลในตำบลแห่งนี้ เป็นที่รู้กันว่าทุกครั้งที่มีคนติดต่อซื้อที่ในหมู่บ้าน แกจะต้องเข้าไปเอาส่วนแบ่งจากการซื้อขายนั้น ทั้งที่แกเองก็ไม่ได้เป็นผู้ติดต่อหรือประสานงานแต่อย่างใด
ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิด หมายความว่า ความชั่วหรือความเสื่อมเสียที่ฉาวโฉ่ มีคนรู้เห็นไปทั่ว ถึงจะพยายามปกปิดอย่างไรก็ยากที่จะทำได้ เปรียบความผิดกับการฆ่าช้างซึ่งเป็นสัตว์ใหญ่ แม้จะนำใบบัวที่มีขนาดใหญ่มาปกปิดไว้เพื่ออำพราง ก็ไม่มีทางบดบังร่างของช้างไว้ได้มิด
ดังตัวอย่างประโยคเช่น นายน้อยทำร้ายร่างกายนางแดงกลางตลาด คนเห็นกันมากมาย แบบนี้จะปิดข่าวอย่างไรก็คงไม่ได้ เหมือนช้างตายทั้งตัว เอาใบบัวมาปิดก็ไม่มิดหรอก
ดินพอกหางหมู หมายความว่า งานหรือภาระที่พอกพูนขึ้นเรื่อย ๆ จนยากที่จะสะสางให้เสร็จได้ เปรียบกับลูกหมูที่โดยธรรมชาติจะชอบเล่นโคลนจนแห้งติดอยู่ที่หาง และไม่ยอมล้างออก เมื่อโคลนพอกสะสมเรื่อยไป ก็ทำให้มันเคลื่อนไหวได้ลำบาก เหมือนงานที่คั่งค้างไว้ ไม่ยอมจัดการให้เสร็จสิ้นไปเป็นชิ้นเป็นอัน พอถึงเวลาส่งหรือเวลาจำเป็นจึงเดือดร้อน
ดังตัวอย่างประโยคเช่น ถ้าเธอปล่อยให้การบ้านคั่งค้างเหมือนดินพอกหางหมู ระวังจะทำไม่ทันนะ
ปลาหมอตายเพราะปาก หมายความว่า ผู้ที่ชอบพูดโดยไม่รู้จริง หรือพูดจาอวดดี จนต้องได้รับความเดือดร้อนเพราะคำพูดของตนเอง ธรรมชาติของปลาหมอมักผุดขึ้นมาฮุบเหยื่อเหนือผิวน้ำบ่อยๆ จนเป็นที่สังเกตเห็นของนักตกปลา และสามารถดักทางปลาหมอได้ถูก เมื่อนำเหยื่อไปล่อจึงทำให้ตกปลาหมอได้ทุกครั้ง เหมือนว่าปลาหมอต้องตายเพราะการกระทำของมันเองโดยที่มันไม่รู้ตัว
ดังตัวอย่างประโยคเช่น พูดอะไรไม่ระวัง ระวังให้ดี สักวันเธอจะกลายเป็นปลาหมอตายเพราะปากตัวเอง
ปอกกล้วยเข้าปาก หมายความว่า เรื่องง่ายๆ ที่สามารถสะสางให้สำเร็จได้อย่างรวดเร็ว กล้วยเป็นผลไม้ที่ปอกเปลือกได้ง่ายกว่าผลไม้ชนิดอื่นๆ ดังนั้น การกินกล้วยก็ทำได้อย่างง่ายดายเช่นกัน
ดังตัวอย่างประโยคเช่น สอบกลางภาคเทอมนี้ ดาวเรืองอ่านหนังสือมาเป็นอย่างดี จึงทำข้อสอบได้ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก
อดเปรี้ยวไว้กินหวาน หมายความว่า อดใจรอเพื่อสิ่งที่ดีกว่าในกาลข้างหน้า ผลไม้บางอย่าง เช่น มะม่วง มะขาม และอื่นๆ ที่ตอนเพิ่งออกผลใหม่ๆ ยังดิบและมีรสฝาดหรือเปรี้ยวอยู่ แต่หากรอจนสุกงอมได้ที่ ผลไม้เหล่านี้ก็จะหวานหอมอร่อย
ดังตัวอย่างประโยคเช่น เพราะความไม่รู้จักอดเปรี้ยวไว้กินหวานของเธอเองล่ะ ไม่อย่างนั้นก็ได้ของที่ราคาถูกกว่านี้แล้ว
เป็นยังไงบ้างจ๊ะน้องกระตุน
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะพี่กระต่าย วันนี้น้องกระตุนได้รับความรู้มากมายเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็ได้รับความรู้เรื่องสำนวนสุภาษิตคำพังเพยกันมาพอสมควรแล้วนะคะ สำหรับวันนี้พี่กระต่ายกับน้องกระตุนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างนักเรียน ได้รู้จักคำว่าสำนวนสุภาษิตและคำพังเพย กันมากแค่ไหน ถ้านักเรียนคนใดที่ยังไม่เข้าใจ ก็ขอให้ไปทบทวน ซ้ำอีกนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ในคราวหน้า บ๊ายบาย